ที่ไม่เคยเห็นพี่ขามและพี่ไอซ์เต้นหมอลำก็จะได้เห็นวันนี้แหละ
โอ้โห วันนี้พี่ไอซ์เนี่ยเตรียมเอวมาเลยผมเห็นซ้อมเอวหน้ากระจกเลย
เหรอ เหรอ
เปิดเพลงไม่ห้างปุ๊บพี่ไอซ์เต้นเลย เดี๋ยวต้องรอดูวันนี้พี่ไอซ์จะเต้นอย่างขนาดไหน
แต่ผมคิดว่าเอวคงไม่สู้คุณหรอก
โอ้ยต้องรอดูพี่ไอซ์เนี่ย
มามามาเฮ้ยเสื้อขาวอ่ะ
มาแล้
เสื้อขาวอ่ะ
ว
อะไรเนี่ยอ๋ออันนี้ก็ใส่เหมือนกันแต่ว่า
เอา
บักแจ็คก็บ่ใส่มากว่ะ แจ็ค
นอกจากที่ใส่ว่าได้
เดี๋ยวเด้อผมอยากรู้ว่าทำไมคุณไม่ใส่เสื้อสีขาวเหมือนเขา
ฮะ เดี๋ยวจะได้ก็ได้ตัวคนบ่มีครูไหม
เอาคือเอาไปจะสงสารแท้
ทำไมถึงรู้ว่าคู่
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
แจ็คกี้มาอย่าง
โอ้แต่
ไอ้นกกับพี่ปายก็เป็นครู ไอ้ขาวกับพี่ไอ้ก็เป็นครู ไอ้เข้มไอ้ป๊อปก็เป็นครู
โอ้ยอย่าไปสงสารแจ็คกี้ไอ้อันมาแม่
อยากได้คู่บ่มาเต้าขนของมาเนี่ย
น่ะไอ้อัน
เอาละหนีแล้ว
ผม
ขอย่านเล่าเนี่ย
รู้สึกว่ารุ่นนี้คงต้องมีเสียงลดลอดออกมาจากห้องว้าวเฮ้ยเฮ้ย
ภาวะเลยแล้ว
โตก็เว้าไป
อย่าไปคิดมาก อย่าไปคิดมากถึงไม่มีคู่นะไอ้แต่เอ็งรู้ได้ไงพี่กับปายก็อาจจะเป็นคู่กันแหละแต่เอ็งรู้ได้ไงว่าเขาสองคนเป็นคู่กันเอ็งไปรู้วงในอะไรมาหรือเปล่า
เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเป็นด่านแรกที่นุกกับปายเคยเจอมา
อะไร
คือเกมนี้เลย
เตรียมอะไร
เกมแข่งจ้องตากัน
เอาแล้
เอาแล้
ว
ว
ว้าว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 
เฮ้ย
พี่ เอาสิ ผมตีไม่ขำ
เอา ถ้าพูดอย่างนี้ผมก็อยู่ทีมพี่ขาเหมือนกันฮะ
เดี๋ยวเพิ่ง
เอานี่
กูจะเพิ่งนะ
พี่ไอผมอาจจะชนะก็ได้
อ๋อ
แจ็ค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  มึงเป็นกรรมการ แจ็ค มึงเป็นกรรมการ
บ่เป็น บ่มีครู
ลองพูดว่าไม่มีคู่เหมือนดาวบัดดอนสิ
คนมันไม่ควรนะ
โอ้ย
ลองพูดคนไม่มีคู่เหมือนอาจารย์หำเฉลิมพลมรคำ
นี่สิล่ะพี่น้องเฮ้ยคนบ่มีครูเนาะ
ลองพูดสไตล์คนไม่มีคู่เป็นแบบควายพูดสิ
กล้วยพันธุ์ไดโบได้เด้อ
เสียงควาย เสียงตุ๊กแก เสียง